เป็นการทำนาแบบใหม่ แปลกกว่าเพื่อน น้ำออกก็ได้ น้ำเข้าก็มี นาปรังก็ดี นาปีก็เด่น สุดยอด
อันนี้เราเปิดสองทางนะครับ การทำนายุคใหม่นะครับพี่น้องครับ เราไม่ง้อน้ำฝนเราไม่ทนน้ำท่วมเราทำก่อนเพื่อนได้เปรียบเพื่อนเพื่อที่จะรอน้ำฝน
แล้วครับ
สุดาฟาร์มเป็นตัวอย่างเกษตรคนรุ่น
ขอขอบคุณสุดาฟาร์มด้วยครับที่มีตัวอย่างให้คนดู
ได้มีโอกาสทำนาให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูนะครับ ครับสวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ อาการทำนายุคใหม่นะครับต้องแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องนะครับ นี่แหละครับเป็นนาปรัง พันชัยนาทหนึ่งนะครับ ยังไม่เกี่ยวเลยนะครับเขายังเขียวๆอยู่ ดังนั้นผมถึงปล่อยไว้ให้เขาอยู่ในลักษณะนี้นะครับ หากว่าเกี่ยวเมื่อไหร่เราก็จะทำนาปีต่อนะครับ แต่พี่น้องครับส่วนหนึ่งผมก็ได้ทำนาปีแล้วนะครับ เพราะว่าผมแบ่งที่นาเป็นสามล็อก นะครับล็อกที่หนึ่งเอาสำหรับดำล็อกที่สองก็ สำหรับหวานล็อกที่สามก็สำหรับหวานนะครับ ล็อกนี้เป็นล็อกที่สามนะครับ พี่น้อง ล็อกที่หนึ่งพันกขสี่สิบสามเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ อันนี้พันชัยนาทหนึ่งยังเขียวอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องดูว่าข้าวพันชัยนาทหนึ่ง นะครับเขาพอสุกประมาณวันไหน และให้ผลผลิตแบบไหนนะครับเป็นข้าวนาปรังครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ลักษณะของพันชัยนาทหนึ่งเขาจะหลบ นะครับแล้วก็จะมีใบชี้ขึ้นมานะครับพี่น้องดูได้นะครับ ก็ไม่ถึงขั้นว่าดีเลิศนะครับ แต่ก็ใช้ได้ เนื่องจากว่าเนื่องจากว่าเป็นแปลงใหม่ที่เราปราบ นะครับ เราปราบเสร็จเราก็ทำเลยนะครับ ก็พี่น้องคอยติดตามดู นะครับพันชัยนาทหนึ่ง นี่แหละครับการทำนายุคใหม่นะครับ ไม่ต้องสนใจฝนจะมานะครับเมฆก็ครึ้มครึ้มแบบนี้นะไม่เห็นตกสักที นะครับเวลาตกมาก็เหมือนกับน้ำมนต์นะครับ มันเอาจริงเอาจังอะไรไม่ได้สมัยเดี๋ยวนี้ หากจังหวะฝนตกมาก็ท่วมเลย ที่เราทำนี่แหละครับเราใช้ การสูบน้ำนะครับจากสระ ซึ่งอยู่ฝั่งโน้นนะครับพี่น้อง นะครับหลังจากแปลงที่ผมทำเสร็จแล้ว นะครับ แล้วก็น้ำสูบมาจากพลังงานแสงอาทิตย์ส่วนหนึ่งนะครับ มาเพื่อ ทำนาปรัง เดี๋ยวเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ พัฒนา ตลอด ที่ไม่เสมอเราก็ปราบทุกๆปี นะครับ เพื่อที่จะได้ผลผลิต แต่ที่สำคัญก็คือเรื่องอินทรีย์เราทิ้งไม่ได้ เกี่ยวเสร็จเราต้องเหยียบต้องย่ำหาวิธีการให้ได้นะครับ เพื่อที่จะเอาตอซังและเกษตรฟาง ไว้สำหรับการทำนาในฤดูกาลต่อไปเราไม่เผา อันนี้คือสิ่งที่เรา ต้องยึดมั่นและต้องทำนะครับ ส่วนในเรื่องของการใส่ปุ๋ยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่ที่เน้นสำคัญสำคัญก็คือเศษวัสดุในที่นา นี่แหละครับเราอย่าทิ้งนะครับเหยียบไว้ตรงนี้แหละ ให้เขาเน่าเป็นปุ๋ยอยู่ตรงนี้แหละครับพี่น้อง นี่นะครับข้าวสวยขนาดนี้ดีขนาดนี้นะครับหากว่าเราประเมินดูแล้วนะครับ เราได้ปุ๋ยใส่ที่นาเยอะนะครับนี่ หลายหลายตันนะครับพี่น้อง หนึ่งไร่ตามที่ผมคำนวณหนึ่งไร่ก็รวมประมาณสามตันอยู่ประมาณนี้นะครับเราจะได้ ปุ๋ยจากเศษวัสดุเหล่านี้นะครับ ในการ ต่อยอดเพื่อที่จะทำเป็นปุ๋ยในนาปีต่อไป เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูนะครับ นาปีที่ทำแล้วนะครับ ในคันนาติดกันเลยนะครับของสุดาฟาร์มนี่แหละครับพี่น้องเป็นที่นาของเรานะครับ ที่เราเคยเกี่ยว นาปรังไปแล้วก็พักแค่สิบวันนะครับ แล้วก็มาทำนาปีต่อนะครับ นี่แหละครับอันนี้ก็เป็นผลงานนาปีนะครับพี่น้อง เราต้องการน้ำตอนไหนเราก็เปิดเอา อันนี้น้ำมันออกสองทางนะครับทางโน้นอีกจุดหนึ่ง นะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องเราต้องการน้ำตอนไหนเราก็เปิดเอานะครับการทำนายุคใหม่เราไม่ง้อน้ำฝนเราไม่ทน น้ำท่วมเราทำก่อนเพื่อนได้เปรียบเพื่อนเพื่อที่จะรอน้ำฝนน้ำฝนมาเราก็สามารถที่จะเปิดออกได้นะครับน้ำฝนแรงเราก็เปิดตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปปิดเดี๋ยวนี้เลยนะครับดูเมฆครึ้มๆนะครับ เราก็ปิดได้นะครับ อันนี้เราเปิดสองทางนะครับหาว่าเป็นทางเดียวจะพุ่งประมาณเกือบสองเมตร นะครับพี่น้อง นี่แหละครับ การทำนายุคใหม่นะครับพี่น้องครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของสุดาฟาร์มนะครับ ปิดก็ง่ายๆนะครับ การทำนายุคใหม่นะครับพี่น้อง เราต้องบริหารจัดการเรื่องน้ำได้ นี่นะครับนาปรัง เรายังไม่เกี่ยว แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาทำนาปีรอได้นะครับ พี่น้องอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ให้กำลังใจคนแก่ๆนะครับเรารีวิวเฉพาะ ในสวนในที่นาของสุดาฟาร์ม นะครับ เราเห็นสิ่งดีๆมากมาย โดยเฉพาะในเรื่องของเกษตรนะครับ พี่น้องอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ